สวัสดีครับคุณผู้ชม นี่ครับอุปสรรคคือข้างหน้าครับ มาติดท่อบาดาลครับ <laughs> หนีท่อบาดาลไม่ได้ครับ ติดแล้วตัวนี้ จะดึงขึ้นไหมเนาะ
ตายแล้ว
<laughs>
เอาติดกล้องนะ ลองเรื่องเลย
นะครับสามสิบเก้าแรงครับมาดึงสามสิบเก้าแรงด้วยกัน ไม่ลึกเท่าไหร่ คอยดูว่าจะขึ้นไหม มาแล้วมาแล้ว เรียบร้อยครับ